สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้คะแนนเกี่ยวกับหนังสือการลงทุนนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ย ขึ้นอันดับหนึ่งหลายครั้งเลยนะครับ เป็นหนังสืออันดับหนึ่งตลอดกาล แล้วก็ เล่มนี้เนี่ยหน้าปกเขียนว่าพิมพ์ครั้งที่ 23 และได้มีการฉลองครบรอบ 20 ปีไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมก็อ่านจบแล้วประมาณหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ว่า ก็ลอง อ่านคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้ดูนะ บางคนนี่อ่านหลายรอบเลยครับ กว่าจะเข้าใจเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ย
Valorant and play as one of
มันเป็นเรื่องเข้าใจยาก
from all over the world.
<laughs> สำหรับผมหรือ
Mixing first-person shooters,
เปล่าไม่รู้
hyper-natural powers, and hundreds of tactical strategies to build a powerful team and crush the opponents in a lethal tactical FPS.
แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่า ก็ เราก็ ศึกษาแล้วก็เอานำมาประยุกต์ใช้ก็จะดี กว่า
The more you know how it works, the more fun you get.
ที่ สำคัญครับ ข้อคิดที่ ได้เนี่ยจากหนังสือ
Two teams, 5 players per team,
เล่มนี้นะครับ
30 rounds to win,
คนรวยนะครับไม่ได้ ทำงานเพื่อเงินนะครับ
one single life collected.
แล้วก็
Defend or attack the point.
หมั่น เพิ่มพูนความรู้
Earn money through the match and spend them buying weapons, shields, and
ทางการเงินนะ ครับ เพื่อที่เราจะนำไปสร้างเงิน อีกทีหนึ่ง
Friends will always cover your back. To win, the players need to work together, and playing with a group of friends is always the best way to have fun and coordinate simultaneous action against the opposing team.
แล้ว ข้อต่อ มา เดี๋ยวนะ คิดก่อน แล้วก็ จงเพิ่มพูนทรัพย์สินนะครับ แล้ว ก็สร้างธุรกิจที่เป็นของตัวเองนะ
Teammates and teamwork are the pillars of Valorant.
ครับ
Any role is important and helpful to bring the team to victory.
ก็ แทนที่ เราจะเป็นพนักงานไปตลอดอะไรเงี้ยครับ
Go for the win. Show your skill.
เราก็
If you feel confident with your skills,
ลองมองหาโอกาสแล้วก็
if you have a solid synergy with the rest of your team, no matter who you are playing with,
สร้าง สิ่งที่เป็นของเรา เอง ห รือบางคน พอใจที่
then the ranked system is here to try players like you.
จะ ทำสองอย่าง อันนั้นก็ทำได้
Ranks in Valorant are made up of different tiers.
เช่นกันนะครับ
Winning matches or performing exceptionally well will allow players to climb the ladder and reach the highest point levels and compete
แล้วก็ เรื่อง ต่อมา เราก็ต้อง เข้าใจเรื่องภาษี
more.
แล้ว ก็การบริหารภาษี
Long story short, if you like a dynamic game full of tactics and strategies to accomplish, a game characterized by many unique challenges with skills,
ที่มัน เกิดประโยชน์ อันนี้คือ ผมเข้าใจภาษีว่ามันเป็นหน้าที่ของ
background,
เรา
personalities and playstyle, a game based on teamwork where skill and cooperation goes ahead,
แต่ว่า เราลองอ่านเล่ม นี้ดูแล้วเนี่ย ความคิด ของ
then maybe Valorant is the game for you.
คนที่ได้อ่าน ก็
Download the game and play it for free.
จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็ต้องลอง
Find your unique Valorant style.
อ่านดูนะครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือคนรวยสร้างเงินเองได้
ในการ
ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดมาตลอดเลยว่า
ที่ เหมือนกับ ในแง่ของสุขภาพ
ทำไมนะคนรวยเนี่ยถึงรวยเอารวยเอา
เรามีเครื่องมือที่เอาไว้ตรวจตาอย่างเช่น
คนจ
กล้องจุลทรรศน์สำหรับการส่องดวงตาว่าดวงตามีขนาดเล็กต้องใช้กล้องจุลทรรศน์
นถึงฐานะปานกลางเนี่ยก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับ
ขนาดใหญ่ ดูว่าผิวกระจกตาเป็นยังไงบ้างเปลือกตาเป็นยังไงบ้างจอประสาทตาเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมด คนรวยก็ยิ่งรวยยิ่งรวย เช่นกันครับ คำตอบก็ยังอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็
อุปกรณ์ที่สองอย่างเช่นเครื่องถ่ายรูปชั้นจอประสาทตาซึ่งสามารถสแกนจอประสาทตาได้แต่ละชั้นอย่างละเอียดรวมถึงจอประสาทตาได้
มันน่าอ่านไหมล่ะ แล้วก็จงทำงานเพื่อเรียนรู้นะครับ
หรือแม้กระทั่งเอาไว้ดูขั้วประสาทตาว่ามีภาวะต้อหินหรือเปล่าส่วนในแง่ของสายตาเราก็จะมีเครื่องวัดค่าสายตาแบบละเอียด
อย่าทำงานเพื่อเงิน เพราะว่าความรู้เนี่ยแหละเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ถ้าเราทำงานเพื่อเงินเราก็จะทำงาน
ก็คือเครื่อง ค่าสายตาเราทราบหรือเราก็สามารถ
ไปวันๆทำงาน
วัดได้ว่าทราบ
เพื่อ
จริงแล้วสั่งปรับเลนส์ให้เข้าที่จริง
เอาไปจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำมัน
ๆนอกจากค่าสายตาแล้วเนี่ยค่าแว่นหรือการ
อะไรอย่างเงี้ยครับความรู้ หรือว่าทักษะที่ได้มาเนี่ยมันก็
ใส่ เวลาเราใส่แว่นนะครับ ความโค้งหน้าแว่นเป็นยังไงนะครับ
จะเอามาใช้ทำงานนะครับ แต่ถ้าเรามองหาโอกาสเนี่ย
หรือระยะระหว่างจุด
เราก็จะมองเห็นการโอกาสในการทำเงินเช่นกันนะครับ
ว่า ก็จะดีไซน์เลนส์ที่เหมาะกับคนนั้น
หนังสือเล่มนี้ก็มีบอกเช่นกันนะครับผม
เนื่องจากที่
โดยส่วนตัวแล้ว
ด้วยคุณหมอจักษุแพทย์และก็ทีม
ผม
นักทัศน
จะให้คะแนน
ในการดีไซน์ที่เหมาะกับ
เท่าไหร่ดีนะเล่มนี้
การ
<laughs> เพราะว่าก็ยังงงๆอยู่
การเรามี
แต่ ผมเนี่ยไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกเราผมไม่ได้เชื่อทั้งหมด
ครับเรามี สอนว่า วิธีการวัด
เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยน มุมมองในเรื่องการเงินหรือว่าสอนเรื่องการเงินให้ผมบางอย่าง
ด้วยเราก็สามารถดีไซน์ เลนส์ให้
เท่านั้นเองนะครับ
ด้านข้างครับมัน
เอาเป็นว่ามันมีประโยชน์
ส่วนในผู้ใหญ่เรามี progressive
เพราะว่ามันไม่ได้ ให้โทษกับผม
ที่ เรา
มันให้ความรู้กับผม
คือ ดูไว้ มองไกล
ผมให้5ดาวแล้วกันนะครับ
ใกล้ได้จะตอบโจทย์
แล้วก็เช่นเคยครับ
การใช้ชีวิต
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับ
เพราะว่า มันมีเลนส์ตาเดียวอยู่ใน
แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ให้เราไม่ต้องถอดแว่น